บัดนี้ พ่อเหมือนสุริโยขึ้นบุรพาฟ้าไม่ลมพัดต้นดอกไม้กะจันคู่นั้นกินหอม และเห็นเมฆแล่นล้อมกะเลียนเลียนกลางหาวตกถึงข้าวที่เดินไผ่กะภาควังเวียงไหว สวนเอานางมาที่ไทยกำบนตาสองอ่อนกดสารคุณซ้อนอาชนะมูมากระทั่งพร้อมว่ารถลำ สิ่งมูนี้บริจาคท่านหมดบอกแก่นางมาที่แก้วให้เตรียมตัวอุ้มลูกละเอ้ยนางอุ้มผู้น้อยกะนางนาคกันหา ส่วนลอยชาลีพรามที่พระองค์เที่ยวมาที่ฟุ้มไฟน้ำจนละเท้ากังเลี้ยวขึ้นหลังกะบ่ได้น้ำตาย่อยกะยาวลง ในขณะครั้งนั้นองค์พระเวทจึงก้าวเอานั้นบอกเราเมียควร ว่ามาที่เอ้ยเจ้าจงอดสะเรินอย่าได้เพิ่นทางเลี้ยว ที่ต้อยตำตีนตอง เสือว่าเที่ยวในห้องนั้นสงสารปากกะยังนางเอ้ยบาปบุญเป็นผู้แต่งปรารถนาบ่ได้อะไรห้องราชวัง แต่คนเฮาอยู่ยังเสวยราชเป็นกษัตริย์เดี๋ยวนี้เฮา พอยพันที่ภาควังเวียงไว้ นางอย่ามัวเมายานการเดินทางที่หยุดย้อนมาเสีย น้อยหนึ่งแดดที่ฮ้อนตีนน้องที่เปื่อยพอง ละเวทเบาต่อน้องอ้อมอ้อมประลมขวางข้าวเมื่อพ้อยเวียงวังให้เบิ่งกันต่อเนื้อน้อง บุญปลาน้ำปองคงที่ขึ้นนครเรศเหตุมันเป็นจังสี ให้คอยสร้างความพี่ชายนั่นละนา มาที่เออ หอม อีกกันหนึ่งเด้อนางเด้อขันนางคินอยากได้ประตมโศกความสูงกะบ่ควรตามผัวกะดุงมาปานนี้ เสือว่าคีรีกวงปวงประชามันเดินยากปากขักเบาจอยจอยปากขักเบาจอยจอยสงสารหน่อยนาทาแพง หลังนั้นเป็นฤดูแล้งป่าไม้ปงสิลองแรงดอกยงเอ๋ยได้ยินแมงเนไลจากจันนี่แมงม่วงได้ยินเขาคันทานเสียงท้องมีวอนยินสอนนำให้มาที่ไทยนั้นมนมอง เดือนสีฟ้ามองกะลมปันใจเขาพัดตามเงาสาขาสัวประเดียวเลยยาย กายไปแล้วเหลียวขึ้นมืดจุงคุมเห็นแต่ฟ้าห่อห่มมันความกุมทั่วทรัง เลียนเลียนใหญ่หน้าผ้าผาดมีคู่และเห็นปับปะตัวสูงขาดระวังทางหน้า เขาสวนนากิริขามน้ำคงก็เคียงแดดยังเผาคนยังลากระดูนาลาเรื่อง สองวันน้อยวันเดียวกินผลนางกันนาอยู่น้มเจียวกิน ตั้งจูนายรู้สองน้อยอันวันเอาเว้าแมงผลเฟียงไฟและมากหวานและแล้วนั่นแนวเอาคราวนั้นเทพประตนเจ้ากะน้อมยอดบันดาลมาที่เก็บเบาพูนลับประทานทั้งปอนคำมานอนในดาวนั้นหินดาวเลยบนเอาหัวนุ่นต้นไม้นั้นแพ้ผ้านั้นแผ่นปูม ดึงมาน้ำหมอกย่อยนั้นน้ำมัวบนใบตองสองกุมารปล่อยของที่แม่เคียงเคียงข้างได้ยินเสียงเสือสางอยู่กลางไฟในป่าองค์ราชาประเวทเต้าว่ามียานนั้นย้อนไพ พอมีเทพประทนไทยมาปีทั้งองค์กษัตริย์ชื่อว่าโพยไปสังกบมีมา ไกล พออุทัยแสงขึ้นโบลาฟ้าฟ้าไม่อาทิตย์ใสแก้มฟ้านั้นมาแล้วกะเราเรินเลยเราข้ามแม่น้ำสายหนึ่งชนละทาสื่อโกติมาลากะบ่มีคำหอน ถึงนครหลวงกวงนครชัยเจตราชถึงเจตุมแม่น้ำก็เลยได้นั้นพังเศร้า มตวงหอดตอนสามกกรณีมุจลินสักสีนั้นปังเสาเพียงนั้นอินบันดาลสลาไว้กะในเขาหิมาเว ขอมาผืนแผ่นป่านั้นมีพร้อมนั้นเครื่องทรงเส้นเลี้ยวขึ้นนั้นหอราชดาวดึงเวสสันดรเดินถึงแปลกประไทยทรงเยี่ยม เหลียวเห็นศาลาเหลี่ยมมุงนี้ติดประกาศเวสสันดรรู้เรื่องก็เลยได้นั้นปังเศร้า แล้วจึงบอกแก่เจ้าน้อยอ่อนนางมาทีม ว่ามาทีเอ้ยต่อแต่นี้พี่ที่เป็นดาบทนางเป็นตาปสีที่นุ่งขอนั้นมังพานพี่สิสัญญาไว้ให้นางจำจนจอรอกนางเอ้ยกรรมกิเลสกองเกลือนางน้องให้ละเสีย เฮาที่บำเพ็ญสร้างเนาสลาคนหลังกะละกรรมบ่คือเขา นางรับเบาหมดแล้วย่อประกอนก้มกราบสัญญาคารับไว้สิหมดทวนกูสู่อันนั้นละนามพี่พระองค์ อีกอันหนึ่งปกตินั่งนั่นในเขาป่าหาหัวมันส่วนกันหาชาลีฝากภาษามีไว้ ไปในไผ่ดงนาวตะวันแดงก็ให้เต้าดอกนางเอ๋ยอุปถัมภ์ตอนเท้าอย่ามีให้นั่นฝืดเคียง อุตสาเลี้ยงลูกน้อยกำตั้งพอพระฤาษีนั่นลวงมานานหลายเดือนกะบ่มีกำมอนนับได้เจ็ดเดือนก่อนแต่ไพ่ภาคทินอดสะกินมากไม่อันต่างเขาอยู่ไพ่กันนี่หยุดพักไว้นั่นเรียกว่ากันวันนาประเวทห้าสิบเจ็ดประคาถาเรือมูญาติพี่น้อง สันทาทาน ความสู่คู่ บัดนี้ พ่อเหมือนสุริโยขึ้นบุรพาฟ้าไม่ลมพัดต้นดอกไม้กะจันคู่นั้นกินหอม และเห็นเมฆแล่นล้อมกะเลียนเลียนกลางหาวตกถึงเขาที่เดินไผ่กะภาควังเวียงไหว
โจ บทแล้วสิมีแนวแถมทรงนวลละองอยากโกยฟังแลต่อลือ เออจังว่าโปรดเงียบหน่อยเว้าค่อยค่อยเด้อคุณโยมยังให้หูทั้งสองโปรดรับฟังกระแสเรื่อง เรื่องกันไปเป็นขอขอให้โยมฟังพอรู้เรื่องนี่ละแม่ใหญ่คือกันว่าเสียงต่อเสียงก่อนต่อก่อนเพิ่นกะเว้าดอกเป็นเรื่องเทศนา วังอันนี้เพิ่นอาจารย์สมบูรณ์เพิ่นได้ว่าไปแอววันนะพระเวทแก้วเสียงดังก้องสนั่นแม่ใหญ่เอ้ยเรื่องของพระเวทนั้นดอกไก่ข้างห่างนคร แต่วัดนี้ย้อนก้าวเกี่ยวฉันสิว่าตามประวัติพ่อโยมฟังชาตินั้นต่อไปไพ่พุนจางสมบูรณ์เพิ่นได้ลงเอาไว้ตอนมาสีเราเงียมพากับพระเวททันเท้าไปเนายังอยู่ไพ่ ศาลาใหญ่อันพักเยี่ยมทำบริจาคกระทำการแม่ใหญ่เอ้ยพากันกินทำทานไฟปารมีตั้งหวังเอาผลพลานอมสังโคยตั้งต่อองค์สัมมานอคุณพ่อเฮายังนบนอบไหวดอกกันไว้ดอกสวง แต่ต่อแต่นั้นฉันก็สิได้บ่อนต่อไตดอกกันไปเอาวันใดว่าที่แม่ใหญ่เอากันชูศกเด้อหมู่กะโยมไม่ฟังไว้นี่แม่นกันที่หาโยมศรัทธาฟังไว้ก่อน เออฟังให้ดีเด้อแม่ใหญ่ฟังเป็นวรรคเป็นตอนคงเข้าใจดอกบอนบันดอกขันคอ ในต่อเติมน้อย ดอกฟังคอต่อแถลงให้ฟังคอมาต่อไปฟังคอต่อนิทาน เออจังว่าเริ่มจากนี้ฉันสิต่อกันสู้โศกสมมติตัวเป็นพามนกเที่ยวขอสองหน่อยสมมุติตัวถึงท่อจาละในโยมรู้จากเรื่อง เออฟังเด้อแถวโยมท่อฟังเอาให้ทวนทีฟังให้ดีกันชูศกวันนี้ฉันสิเว้าสู่ฟัง จาละในถึงเท่าอิตาพามลงมาเกิดตะเลิดถึงท่านเท่าไปขอน้อยนาถแพง ในหนังสือว่าแกงชูศกเป็นน้ำจริงเมืองกะลึงบ่เนาจอดเศร้าพอให้หอนก็ตอนนี้ตาพามเท่ามาถือขั้นทองแม่มันดาฟันประหลาดแท้บ่คือทองเพื่อนฝูง ฝันว่ากินผักบุ้งหมดเจ็ดหาบกระบุงหูพนาแม่ใหญ่กินปลาทูหมดเจ็ดสามลาบวัวหมดเจ็ดโถย มีน้ำซ้ำยังไปตักเอาน้ำขี้ต้มควายขึ้นมาดื่มสีคู่ทั้งล้วน ล้วนล้วนล้วนนกกินเสียงบ่ให้ยัง วันที่แกเกิดนั้นมีลางหลากหลายประการเกิดบันดาลสังหรณ์มืดมนบ่มีแกงแกเป็นคนแถลงบ้านอัตภานผิดเหตุหัวเป็นยุ่มลูกจีให้ดอกไก่เศร้าปูดเป่า ขาและแขนกะปุ่มเป่านาขี้เดือดเหลือกระดัดกุยพ่อปานคงควาย กินเหม็นปันแหงก็เนื้อมันแห้งของเท่าดอกเหม็นลายแม่นขี้เต้าเข้าแต่ละหมดคนดอกปานยงบักบัวปลอย เออเขาใส่เสื้อแต่น้อยกันเรียกว่าชูศกสู้ศกตกลงเป็นคนขอพ่อแม่ตายแต่ยังน้อยอาศัยลุงกะตายจอยอาศัยอากะตายหาศาสตร์ว่าคนที่หายอาศัยวานเพิ่นบอกคุณ เออแกเลยเกิดเขียวอุ่นบ่มีที่อาศัยตกลงไปขอทานเที่ยวขอทำบ้านแกรวบรวมสตางค์ได้เป็นเงินไทยสี่ร้อยบาทชาติว่าคนขี้หายดอกหาได้จังค่อยดี จากเสียวไปดอกสุกเสียงไว้ทางใดตาพามจนใจก็วันเสียวเงินไว้คิดไปมาเห็นเพื่อนทางไกลสิไปฝากฝากเงินสี่ร้อยใบกันเดินดันเที่ยวของ เออไปหอดที่พ่อวองงูหาเสียวตามเดือ กลับมาเอาเงินขึ้นเสียใส่สอยไปหมดเจียง เออเสียวใส่สอยไปหมดเจียงบ่มีเงินสิข้างไทยงานได้กะบ่ได้กะเลยไผ่ใส่ลูกสาว ขอบฟ้าโตบ่เป็นก้าวใส่เงินเพิ่นจนหมดยกลูกสาวแทนเงินสร้างบ่ให้ไข่นามิตานางลาเป็นเมียพามจังแม่นของตาพามได้นัดน้องมันหัวยุ่มอยู่ใน โอ้ย เอออันนี้ใจของพามดีแท้บ่อีกแม่ไปทางใดแม่นบ่มีเงินคำกะสั่งตามตัวเจ้าว่าเตียวนางแก้วมิตามาซ่อนคู่น้อยยุ่มน้อ เมียกะเงินกะแม่นเงินข้านี่เมียกะแม่นเมียข้านี่ท่านเขาจึงเอา เออแกกะคิดว่าเศร้าได้เมียห่มดอกสมสาวคุณยุ่มมือ มันไผไผก็เลยซาดอกซากันออกไปได้ หันแม่นได้เมียแล้วดอกกับเต่าขี้หาส่วนเอานางอมิตาดอกเต่าขึ้นเมื่อวานสุขสำราญกะเสริมสร้างอีตาพามได้เมียนมย่างไปใส่หัวยุ่ม ยุ่ม ยุ่มพ่อปันได้หน่วยมานี้ สุขแต่ในโลกนี้ก็คือตอนเมียหักส่วนว่าเงินหรือทองบ่มีก็คำแล้วอามิตานางแก้วมันถือของบ่ถือตองถือของนอกตามตองทำแต่ดีถือตองบ่มีนายดอกนายเนี่ย ของอันใดเพิ่นตั้งนางก็มันปฏิบัติถือตามสายมัดบ่ลวงพังตัวลิ้นก็จนผู้หญิงแถวนั้นเขาเสียงสั่งแหน่งนายให้ในนางจู จี้ดอกตีขาไหลคุ้มอีตาพามันเกิดกุมเนียนเมียทุกบุกใจออกให้ไปขอคนใส่ตีนต่างใส่โอ้ยจำใจพามาน้อยสิไปใส่นอ เขาบ่มีสิจองบ่สิพอไร ก็สร้างตามนี้โน มือหนึ่งนานนางอมิตตาเจ้าไปลงท่าน้ำเขาพนะแม่ใหญ่ เออจากเขาจากเขาเซลดอกซากันลายล้นคนเนี่ยนางอมิตตาแก้วเสียงเซลเซลเขาเอิ้นใส่พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พัมมโนขี้หายดอกเขาเว้าดาพนัง อุปันฟ้าสิขาดมางจักว่าแม่นแนวใดดอกคุณโยมนางอมิตตาจึงบ่จิตดอกหวงน้ำพ่อน้อยมึงนี่เป็นเด็กน้อยมาได้ผัวคนเฒ่าเสียงเขาแซวดอกเบาว่า นางอมิตตาจงว่าปากบ่ได้ดอกเสียนเศร้าเก่าหมองนางก็จึงได้ห้องห้องโหผู้สังกากลับขึ้นมาเงินพามกะเก่าจ่าขี้คอยพามเหลียวเห็นว่าเป็นอย่างน้อน้อยอมิตาเมียพี่นางเอ้ย เจ้าเป็นอย่าง นางเอ้ยเจ้าเป็นอย่างจึงให้มา เยยเยยมาจังสีขี้เก็บกำบ่ได้ตอดแมงงอดกำบ่ได้ต่อยกูดอกนาอีลุงพำเอ้ยจากนั้นมันจึงเอากำปั้นฟาดปากกูโพโทอีหาฝ่าพามึงเอ้ยกูทำดีมึงสั่งมาบ่ปากกูกากสากมึงสั่งมาแกเสื้อแกแกนอนนางนอ จากนั้นแล้วนางอมิตตาก็จึงว่าพี่พามือขันบ่ไปหาคนมาไอ้นางอมิตตากะสิกลับขึ้นบ้านภูมิสถานบ้านเก่าข่อยบ่อยู่ให้เจ้ามาแล้วอันสวน พ่อแต่ว่าต่อนั้นพามจึงได้เว้าอันต่อลงไปพนะแม่ใหญ่พามก็จึงจากคำไขก้าวกาตะแหลงตานว่านางเอ้ยต่อแต่นี้เจ้ากะยาไปตักน้ำทำครัวดอกคือเก่าพี่อาสาโพเท่าเสียสิทำไม่คู่แนว เออนางอมิตตาแก้วเว้าต่ออีลุงพามว่าพามมือเอาสามีนางบ่เคยสาแล้วเอาสามีเป็นทาสแม่นสิทุกข์ยากหายพนางน้องกะสิเอาแต่ว่าขอให้เจ้าไปขอคนมาใส่ดอกต่างกินใส่สวงขันบ่ทำจังสันนั่นตัวคอยส่วนสิหนี เออพอแต่ว่าเท่านั้นพามก็จึงว่านางเออค่อยๆอันว่าเงินคำเจวของเฮามันทุกข์ยากเสียแล้วเสียนว่าลำบากหายปานนั้นกะบ่จี แล้วเขาสิกินอิ่มท้องแรงเศร้ากะบ่มีซ้ำมีน้ำยังสิหาคนใส่มาตั้งตีนไทยสวงว่าตีนางเจ้าอย่าเฮ็ดจังสันแนวนั้นกะบ่เอา เออเพราะว่าแล้วนางอมิตตาเจ้าจึงบอกพี่เป็นมาคันว่าเจ้าว่าไปขอคนไหนหาแนวใส่สวงนางสิกับเตาบ้านเสมอรำนางไม้ พามก็จึงว่าโอ้ยนางอมิตตาเอ้ยการที่หาคนนั้นดอกหาเอายากกว่ากันหนาวอยู่หัวมันก็ยากกว่านั้นดอกนาลา อย่าอ่อนใจ หรือนาง โอ้ย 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 นาง เออขันจังสันนางเอ้ยขันจังสันพี่ที่ตกลงไงดอกไปไว้มาไงเออเตรียมหัวเข่าลาหาพร้อมลายล้นดอกใส่ทงเตรียมเบาของไว้ดอกของกินบอนสียางนางเอ้ยค่อยนางเอ้ยขันแม่นแต่งให้แล้วพามเท่าสีจากนางแล้วต่อจากหันนางอมิตตาก็จึงแต่งหอเขาพร้อมพำหลายประการพนาหลายหลายแนวยัดใส่ถุงให้พามเท่าเอาบัญชีมาเว้าถามดูดอกทวนทีฟังนาอิตาชีฉันจะกล่าวดอกบอกไป เออฟังนาชูชกฉันจะยกทะเบียนกลางมาแล้วถ่ายเอามีข้าวเมาข้าวฟองเป็นของพามจิมมีกระถินกระเตดดอกเกตพรามดมข้าวต้มหนึ่งอดอกปลาหมอหนึ่งชามฉันยัดใส่ในยามให้พามไปกินเออพามก็วินเวียนลายกันเดินทางดอกเข้าป่าได้ยินนี้ จากพาลาจินกว้างดอกไก่ข้างห้างนี้หนู พามก็คิดฉลาดหูข้าวสีจากทุนนาวิทคิดน้ำเมียยันเขาลอนห่วงหลังตะพังนาเบ็ดใส่พาลากวงประเชใส่สืบข่าวลัวพาเจ้าสิเดินเข้าป่าไผ่ มันกะว่าได้สาดอกเข้าป่าไผ่สนพระแม่ใหญ่จนว่าไปถึงพุ่นบนนายพันลัดดานมาพัดยันขบเท่าขบเอาทั้งกะนองตะพามจองอาไม่อันทางไงหำให้ หมาอีแดงขาบก้นหมาบักดังกัดถุงลายเสีย ของสะสายเต็มดินแม่นบ่มีอย่างใดในพันเรายังหนาขาธนูขึ้นกงแน่ใส่ตรงแล้วเอ่ยกันให้ว่าว่าสิยิง ยิงมึงละบัดนี้แน่ใส่กระวงตาพังก็เฮียยังว่าอย่ายิงหน้าเท้ากูนี่เป็นเสาเสือดอกสีพี่นครราชประเคนพระเวทเจ้ากลับเข้าสู่นคร มึงอย่าเฝ้ารีบหลอนยิงก่อนรีบมาโอ้มารับกูว่าหลานขันยามไพ่ตุงเป่งในพันฟังมีแล้วขันหลงล้มพังแจว่าแม่นจริงแท้แท้ก็เลยไหวท่านพระ